สวัสดีค่ะโมบาย BNK48 ค่ะโมบายก็ขอเป็นตัวแทนจาก BNK48 นะคะอวยพรวันปีใหม่ 2022 ให้กับทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่ความสุขโชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะคะ ใครที่ว่างๆเหงาๆนะคะ ก็สามารถฟังเพลงของพวกเราได้นะคะ นั่นก็คือเพลงสวัสดีปีใหม่ของพวกเรานั่นเองค่ะ ก็ความพิเศษของเพลงนี้นะคะ จะมีการ rearrange ใหม่ค่ะ เป็นฉบับพวกเรานะคะ 48 Group Thailand นั่นเอง ใช่ก็คือต้อนรับปีเสือกันเลยทีเดียวนะคะ เพลงนี้เนี่ยก็สนุกสดใสน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมไปฟังกันได้นะคะ สามารถขอฟังกันได้ที่คลื่นวิทยุชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ แล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆ ได้เลย ยังไงก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะ เดี๋ยวโมบายจะร้องให้ฟัง 1 2 3 สวัสดีปีใหม่แล้วพ้องไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกันรับขวัญปีใหม่ ถลิงฤทัยไว้มั่น สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ บ๊ายบาย